สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนๆจ๋าเป็นเมนูที่อยากกินอีกแล้วเพื่อนจ๋าอย่าเพิ่งเบื่อเด้อเพื่อนอย่าเพิ่งเบื่อเด้อช่องนี้เด้อ มีแต่ข้าวปุ้น วันนี้ ขนมจีนน้ำยาปลาร้าเพื่อนๆจ๋า ใส่กุ้ง ใส่กุ้ง ใส่อีปูด้วยวันนี้พาลงทุ่งเพื่อนจ๋านี่มีปูด้วยจ้าเพื่อนมาจัดเลย วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ นั่งหลังบ้าน นั่งป่ากล้วยมา ไม่ได้นั่งนานแล้วเพื่อนๆจ๋า วันนี้อากาศคล้ายๆแบบว่าหนาวเพื่อนๆจ๋ากำลังเข้าหน้าหนาวเพื่อนจ๋าอากาศเย็นให้เย็นเย็น มาเด้อคำแรกเพื่อนๆมา เพื่อนๆจาก FC มา FC เก่ามากินด้วยกันเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แสบมือแน่นอน <laughs> คำแรก ตลอด ผักแก้มมันก็มีถั่วพูนเพื่อนโอ้โห เห็นน้ำไหม ขนมจีน จากร้อนๆกลายเป็นไม่ร้อนแล้วจ้า เส้นกับขาดเพื่อนจ้า น้ำยาปลาร้าไม่เคยเรียกถูกเลยให้ตายเถอะ กุ้ง มืดไหมเอาเนี้ยมืดๆจัง ถั่วพู ปูก็มีเต็มเลย เห็นกุ้งไหมเห็นกุ้งไหมนี่กุ้ง โอ้ยแสบมือ เอาพริก ซดน้ำ แสบท้องเนี่ย กุ้งจ้า ผักลวก เปลี่ยนบรรยากาศ ก่อนหน้านี้ก็นั่งแต่ในบ้านเพื่อนจ๋า มันฮ้อนยุงหลาย แต่มาวันนี้อากาศเริ่มเหมือนจะเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆ ก็เลยเราต้องเลยมานั่งตรงป่ากล้วย นั่งป่ากล้วย มาเด้อ น้ำเยอะ น้ำเยอะ ปู ปูนา เข้าเฉย ปูนาหน่อยเพื่อน มีกุ้งเยอะแยะเลย ซื้อกุ้งมาครึ่งกิโล ใส่เบิดเลย เปลี่ยนสีเล็บ เมื่อคืนฝัน โอ้ย ข้าวปุ้นเส้นขาดเพื่อนจ้ะ แตงกวา โอ้โห ตายแน่ ไปโรงพยาบาลแน่ มันมืดเพื่อน มืดปะ อ๋อ เพื่อน ข้าวปุ้นเส้นขาด ปูก็มี ปูน้อย ปูน้อยก้อยใส่ ถั่วพู แซ่บ อีปู ใส่ปูไปด้วย ไม่กินขาม ปูนา ลงไปในน้ำ ลงไปในน้ำจ้ะ โอ้ พริกเพื่อนๆ แดงเดือดมาก ตายแน่ ไปหาหมอแน่เพื่อน โรคกระเพาะแน่ อือหือ อยู่นี่ อยู่นี่จ้ะ เพื่อนจ๋า ขนมจีนเส้นขาด หมากกระถิน ฟิน หนาวแล้ว ชอบมาก หน้าหนาวแล้ว เป็นบรรยากาศป่ากล้วย แสบท้องเพื่อน แสบท้องมากเลย อร่อยอะ แสบท้อง ก็น้ำไหม สุดติ่งยิ่งก็ปากบาน โอเคค่ะเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วเด้อ แสบท้องเพื่อนจ๋า ถ้ากินไม่สุภาพกินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ